สวัสดีค่ะนะนุ้ยนะคะมาอัปเดตค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานะคะ ก็เกิด เหมือนกับว่าหนึ่งตุลานะคะ ตอนสามทุ่มนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่านาฬิกานะคะ นาฬิกานี่ขอโทษค่ะ ก็คือนี่นะคะ เงิน เงินในในนาฬิกาเนี่ย บอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ น่าจะเป็นมันมันเป็นตัวเลขมันเป็นตัวเลขเยอะมากนะคะนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่วันวันวันนั้นมาก็เกิดอะไรมากมายนะคะ ช่วงนี้แล้ววันที่สี่วันที่สี่นะคะ ก็เป็นวันที่เขาทดสอบอระบบระบบสื่อสารนะคะอ่า emergency นะคะ ระบบการสื่อสาร emergency แล้วก็วันที่สามก็มีการโหวตแบบเหมือนกับว่าเออไล่ออกคนที่เป็นโฆษกรัฐบาลนะคะอ่า Speaker of the House เนาะแล้วก็มีมีการอัปเดตอะไรมากมายนะคะ คือช่วงนี้อะไรจะเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วทีนี้พอดีอนุยก็ดูดูช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องอระบบ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะคะที่ออกมาบอกว่ามันไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกิน ห้าหก เดือน ทีนี้คือจริงๆแล้วพายุมันมาแล้วค่ะ ตอนนี้มันกำลังเร่ง <laughs> กำลังเร่งนะคะ ก็คือแบบมันใกล้จะจบไง ถึงจุดสุดยอดและทีนี้ ทีนี้เขาก็เลยเอ่อบอกว่ามันเอ่อเศรษฐกิจเนี่ยมันจะล้มแล้ว แล้วทีนี้แล้วถ้าเศรษฐกิจล้มแล้วเขาจะใช้อะไรตอนกลับมา คนก็จะต้องแบบตอนนี้คนอยู่เบื้องหลังนะคะกำลังแบบชุลมุนวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ตอนนี้เงินอะไรต่างๆเนี่ยแบบคือคนที่เขาค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันจะต้องมีเงิน เขาจะใช้เงินอะไร มันจะต้องตกลงกันว่าจะใช้เงินอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ แลกเปลี่ยนกันนะเนาะ แลกสินค้าอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ใน YouTube ที่อนุ้ยติดตามเนี่ย เขาบอกว่าเงินดอลลาร์เนี่ยเคยเป็นตัวกลางแลกเปลี่ยน แต่ตอนเนี้ยไม่มีคนอยากจะได้เงินดอลลาร์มาหนึ่งมาหนึ่งปีแล้วนะคะ แล้วทีนี้แบบพอมันเริ่มนานขึ้นนานขึ้นหลายประเทศมากขึ้นก็จะไม่ ไม่ต้องการเงินดอลลาร์ แล้วทีนี้เขาก็ตกลงกันระหว่างการซื้อขายแล้ว โอเค เขาจะใช้อะไรอ่ะ ตอนนี้เขาก็ใช้เอ่อเงินคนประเทศจีนนะคะ แล้วก็เงินทางประเทศตะวันออกกลาง แล้วก็ตกลงกัน แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ใช้เงินดอลลาร์แล้วนะคะ ทีนี้เขาก็มีรวมรวมกันรวมตัวกันเนี่ย อันนี้นะคะก็คือเอ่อบริก บริกก็มีฝ่ายแสงนี่แหละ บริกเป็นคนสร้างขึ้นนะคะ แล้วก็มีใครบ้างที่รวมตัวกัน ก็ประเทศสีแดงนะคะ ที่ที่เป็นบริกแล้ว ประเทศสีเขียวเนี่ยก็ ประเทศเพิ่งเข้ามาใหม่อ่าแล้วอันนี้ก็ apply นะคะ คือกำลังสมัครอยู่ ส่วนไอ้ไอ้ที่ไม่ทำนี่ก็คือยังไม่ได้เป็นนะคะ สีขาวเนี่ยยังไม่ได้เป็น คือเมืองไทยก็กำลังสมัครกำลังสมัครเข้าบริกนะคะ แล้วทีนี้ไอ้สีเขียวๆเนี่ยก็คือเพิ่งจะเข้าไปอ่าสีแดงเนี่ยเป็นประเทศที่เริ่มต้น อ่า นี่นะคะ ทีนี้เอ่อเขาบอกว่าช่วงที่ใกล้จะล้มเนี่ย คนก็จะแบบ เออ จะใช้เหรียญอะไรดี จะใช้เหรียญอะไรดีอะไรเงี้ยเนาะ อืม ประเทศแต่ละประเทศก็ต้องเลือกเนาะ แต่อ่าในคนที่ยังไม่ได้ คนที่ยังไม่ได้เข้านะคะ บริกเนี่ย คนที่ยังไม่ได้เข้าบริก ก็จะต้องเหมือนกับว่าถูกมัดมือชก ให้ใช้ xrp เพราะว่าไม่มีทางเลือกไง อ่า ทีนี้เอ่อเหมือนกับว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาเข้ากลุ่มกันหมดแล้ว แต่ประเทศอเมริกาโดยเฉพาะอเมริกานะคะ แล้วประเทศสีขาวอื่นๆเนี่ยไม่ได้เลือกไง ก็ต้อง xrp มันพร้อมแล้วที่จะใช้ เขาก็มีอย่างที่เลือกที่เดียวไง เออ นี่แหละ นี่แหละค่ะ เหมือนกับมัดมือชก มัน มันก็ตลกดีนะคะ ทีนี้โอเคค่ะ นี่ก็คือแบบ แบบ คือแบบตอนจบอะ แต่ช่วงระหว่างตอนนี้ถึงตอนจบนั่นแหละค่ะ มันจะต้องอลหม่าน คนก็จะแบบ อ่า ตื่นตระหนกตกใจไง อ่า อ่า นะคะ เดี๋ยวก่อน อ่า ตอนนี้นะคะ ทอง โอ้ ลืมบอกนะคะ คือวันนี้วันที่สี่เนี่ย เขาก็ อ่า มีระบบมีเทสแล้วนะคะ อ่า ตื่นเต้นดีค่ะ อ่า แล้วก็ช่วงนี้ อ่า เขาก็จะกดราคาทองนะคะ แล้วก็ราคาเงินเนาะ ราคาเงิน อ่า ราคาทองก็เมื่อเดือนที่แล้วมันเกือบ สองพันน่ะ สองพันนะคะ แล้วตอนนี้มันก็ลดมาถึง พันแปด ดอลลาร์ต่อหนึ่งออนเนาะ อันนี้หนึ่งออนนะ อันนี้เอ่อมันขึ้นไปถึง ยี่สิบสี่ บาท แต่ดันลดมาถึง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คือแบบว่า ราคาไอเงินเนี่ยราคาจริงนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่า xrp เนี่ย สูงขึ้นราคาทองก็ต้องสูงขึ้น เพราะว่า xrp หนุนได้ทอง คือราคาทองสูงขึ้น xrp ก็จะสูงขึ้นเช่นกัน อ่านี่แหละค่ะ ราคาจริงๆแล้ว ราคาของ เงินจริงๆแล้วมันมันมันน่าจะเป็นเหมือนกับ เจ็ดแปดพัน ดอลลาร์อะไรเงี้ยเนาะเห็นเขาบอกว่างั้นนะคะ แล้วก็ราคาทองจริงน่ะจะเป็นแบบ หลายหมื่น ดอลลาร์นะหลายหมื่นดอลลาร์ อ่าก็เหมือนกับว่าเออสี่ห้าหมื่นดอลลาร์อะไรประมาณนั้นนะนะ ทีนี้อ่า เมื่อคน เมื่อเมื่อคล้ายๆว่าคนเข้าใจว่าเออ xrp เนี่ยมันจะใช้ การในการส่งเงินไง เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกเนาะแล้วทีนี้ อ่า xrp ก็จะราคาสูงขึ้น ก็จะทำให้ ทองสูงขึ้นด้วย เพราะว่ามันหนุนกันใช่ไหมคะ อ่าเขาก็บอกว่าทำยังไง คือเหมือนว่า เออ อะไรล่ะที่ปลอดภัยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อทองซื้อเงิน แล้วก็เหมือนกับว่าอะไรอ่ะ อ่าธนาคารใหญ่ๆเนี่ย มันล้มแล้วนะคะ ธนาคารใหญ่นะคะธนาคารใหญ่ๆ แต่ธนาคารแบบที่อเมริกามันจะมีธนาคารใหญ่ระดับประเทศอะไรเงี้ย แล้วทีนี้มันก็จะมีราคาไอธนาคารระดับท้องถิ่นย่อย ซึ่ง เขาไม่ได้ทำ ธุรกิจข้ามข้าม รัฐอะนะ มันจะจะปลอดภัยกว่า นี่แหละค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเงินเงินบอนด์เงินธนบัตรอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ ถ้าซื้อระยะยาวแบบสิบปีอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าระยะสั้นหนึ่งเดือนอะไรเงี้ย เราสามารถขายได้ แต่คนไม่รู้ใช่ไหมคะสิบปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไง คนก็เลยไม่มั่นใจ เขาก็เลยไม่ค่อยมีคนขายค่ะ ตอนนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ตอนตอนนี้ คน เขาไม่เขาขายบอนด์ไม่ได้แล้วก็คือเหมือนธนบัตรรัฐบาลเนี่ยนะคะ ก็ อะไรที่ ปลอดภัยก็คือก็ต้องเป็นทองคำแล้วก็ เงิน ถ้าใคร สามารถซื้อคริปโตได้ก็คือ xrp เอ็กซ์ แอล เอ็ม ที่ว่าไอ้ ระบบใหม่นะคะ อันนี้ก็ ไม่ได้ ไม่ได้แนะนำอะไรนะคะ แต่ว่าขอให้ ไปศึกษาก่อนทำให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยซื้อ นั่นแหละค่ะ นะคะ อย่าทำตามคนอื่น โอเคค่ะ เดี๋ยวพอดี นี่ จะพามาดู นะ นี่นะคะที่คน คนนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเข้าไปดูนะคะ อ่า xrp เอ่อ currency แล้วก็เหมือนกับว่า คนนี้เขาก็เป็นมืออาชีพนะคะ คือมืออาชีพเขาเก็บสถิติว่า แล้วก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว จดไว้ตรงนี้ เงินเฟ้อถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เงินจะเฟ้อถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะล็อกดาวน์อีกรอบนึง แล้วก็อะไรอ่ะ คือธนาคารเนี่ยล้มไปแล้วนะคะ ราคาขึ้นของจะขึ้นอีก ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้โอ้โหแบบ ราคาของขึ้นเยอะมาก น้ำมันก็ขึ้น น้ำมันก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะคะ ว่าเขาพูดถึงอะไร อ่า นี่พูดเกี่ยวกับบริกนะคะ อ้าว เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ทำไมมันไกลจังเลยอ่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับ xrp เดี๋ ยว นะคะ
I've been looking for a product like this my whole life. I wear this product every day. We were all putting it on, looking in the mirror.
นี่
In July. You're gonna block SWIFT usage into using the gold token, and those who resist
โอ้โอ้ โทษที ค่ะ
will get an
ไม่มี เอ่อ เอาชุด โทษที นี่นะคะ วิธีทำ วิธีทำ เอ่อ ซับไตเติล แล้วก็ไปเลือกไทยนะคะ ไปเลือกภาษาไทย ลืม โอ้ โอ้ ได้ไทยแล้วนี่ ลืม
option of using X R P.
นี่ไงคะ
X
เดี๋ยวนะคะ
We got other countries that are climbing on, like Venezuela, Indonesia, and Nigeria. They're not Arab, and they're not, they're de-dollarizing. They're saying we, we'll go with the Chinese yuan. Now, since
หลายประเทศเนี่ยไป ไปใช้เงินจีนนะคะ ยวน
China does not want country after country to hold Chinese government bonds, China's gonna push them after a brief period of time of using the yuan for energy sales. China's gonna push them into the gold token. China's gonna push All the Persian Gulf and all the OPEC nations into using the gold token, and those who resist will get an option of using X R P.
อ่า คือถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ไม่ได้ไปใช้จิเงินจีน เขาก็จะมาใช้ XRP
X R P is gonna, is gonna be like an alternative gold solution. I believe the United States is gonna go dragging, kicking, screaming, and killing. And they're not gonna want the BRICS gold token, but they're gonna accept the X R P.
คืออเมริกาเนี่ยไม่อยากจะไปขึ้นกับใคร แต่ว่าในที่สุดเขาก็ต้องแบบโดนบังคับให้เลือกไง ให้เลือก ช้อยสุดท้ายก็คือต้องจะใช้ XRP นี่แหละค่ะ
And they're gonna tell the U S citizens that it's not gold backed, and they will lie.
แล้วก็แล้วเขาก็จะบอกว่า XRP ไม่มีไม่มีทองหนุน เขาก็จะหลอกประชาชนนะคะ <laughs> คือเขาไม่อยากจะคือแบบคล้ายๆว่าอะไรอะแบบยืดเยื้อไม่อยากจะลงเอยกับใครอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นพวกฝ่ายฝ่ายมืดนั่นแหละ หรือว่าฝ่ายแสงเล่นเล่นเกมเพื่อให้ประชาชนตื่นอะไรเงี้ยเนาะ
That's how X R P is gonna be used. European nations will use it as a compromise. The United States might use it as a compromise. And wherever it gets used, you guys, it's not gonna go away. It's gonna grow and not go backwards.
เริ่มใช้แล้วอาจจะเขาอาจจะไม่ชอบพยายามจะไม่ให้เอ่อไม่ให้ใช้อะไรเงี้ยเนาะทีนี้ เขาก็ พอมาอยู่แล้วมันก็ต้องใช้ตลอดอ่ะคนก็จะเคยชินใช่ไหมแต่ว่า XRP คนก็จะนิยมไง นี่แหละ
That's how it goes to a hundred bucks, two hundred bucks, and maybe five hundred bucks.
อ่า ทีนี้ราคาก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นไง จากถึงอาจจะถึงห้าร้อยอะไรเงี้ยเนาะ นี่แหละค่ะ ตอนน่าจะเป็นสองพันยี่สิบหกนะคะ ราคาเริ่มขึ้นแน่นอน อ่า ก็ถ้าใครยังมียังมีโอกาสสะสมก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะ แอดนุ้ยไม่ได้ไม่เคยได้อัปเดตเกี่ยวกับ XRP เนาะ อันนี้ก็มีโอกาสได้มาอัปเดตนะคะ ก็จะถ้ามีข่าวเคลื่อนไหวก็จะมาอัปเดตนะคะ เพราะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วข่าวมันก็เดิมๆเหมือนเนาะเกี่ยวกับ XRP อะไรเงี้ย เหมือนกับเขาเล่นเกมกลับไปกลับมาเออเล่นคล้ายๆว่าอะไรอะส่งสัญญาณกันส่งรหัสกันอยู่เรื่อยอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เราไม่รู้เรื่องนะคะ แต่ว่าคนนี้นะคะ อัปเดตเขาเอ่อเขารู้เลยว่าเขาทำสถิติแล้วเขาก็มี คนในนะคะ คอยคล้ายๆว่าอะไรอ่ะ มันเขาเขาเขารู้อ่าจริงๆว่างั้นเถอะ ไม่ใช่ว่าเออเราต้องไปแปลรหัสอีกทีอะไรเงี้ยเนาะโอเคค่ะ ก็เป็นข่าวดีนะคะ คือช่วงนี้ห้าเดือนสุดท้ายเนี่ยก็จะเหมือนกับว่า มันน่าสนุกนะคะ ตอนหนังจะจบนี่แหละ ในที่สุดเราก็ดูหนังมาราธอนแบบอินมากแล้วก็สนุกมากด้วย โดยที่คนอื่นเขาก็ไม่รู้นะเขาคิดว่าเราใส่อะไรอะคือตัวตลกอะไรเงี้ยเนาะโอเคค่ะ สนุกค่ะ ขอให้สนุกจนจนจบ สวัสดีค่ะ